คนที่จะผอมมาก สวยอะสวย ฝากซื้อหน่อยได้ไหม
เกงหรือคน
อะไรนะ
กางเกงหรือคน
ไม่ได้ยินอะ
กางเกงหรือว่าคน
ไม่ซื้อแต่ให้คนซื้อเอามาให้เองไง ทุกคนผมชอบกางเกงยีนอะไรเงี้ย
ที่แต่เอล34นะ
34
ผมขัด สวยนะ
32มีไหมครับพี่
ไม่มีค่ะ
นี่คือเราไลฟ์ซื้อของกันเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไร FC ดู5,000
ใส่ได้แต่ต้องเอาเข็มขัดมาใส่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยใส่เท่อะ
ได้ลองดูครับ อันนี้ไม่ซื้ออันนี้ไม่ซื้อ หยอกเล่นหยอกหยอกเฮ้ยเอ็นดูคุณก้อย
ไปซื้อ ให้ด้วยให้น้องก้อยด้วย
ขอบคุณค่ะ ว่าร้อนแหละร้อนแหละ
ทุกคนครับมือนี้แล้วฮอตแล้วถึงแล้วครับผม
เว้ยอันนี้เท่นะแม่เนี่ย
อันนี้เท่มาก
ค่ะแม่ชอบ
พระเอกเอาไหม
เอาครับเอาครับ
3 ตัวแล้วนะ
ถึงแล้วนะครับ
เท่
นี่ถามถึงแล้ว
ตอนไหนพี่
นี่ครับเสียแปงไลฟ์สดอยู่ครับ ไลฟ์สดครับ นี่คุยอะไรนะ
สวัสดีครับพระเอกถึงหน้างานแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมา standby เตรียมความพร้อมรอนางเอกนางเอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับอยู่
ไปซื้อชุดมาเซอร์ไพรส์แน่ๆ
ประตูน้ำครับ
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวพี่เตรียมความพร้อมรอก่อนด้านหลังเลยนะครับ
เดี๋ยวผมกินข้าวรอนะครับ
ได้หรือจะอยู่ตรงไหน
มีข้าวไหมครับ
ว่าน่าจะยังไม่เปิด
อ่าสั่งมาได้ไหมครับ
กินแนว น่าจะยังไม่เปิดยังไม่มี
ร้านแถวนี้มีไหมครับ
มีร้านเนี่ยส้มตำอยู่ตรงนี้แล้วก็
แล้วเราไปกินก่อนไหม
แค่เดินตรงนี้
เดินไปก็ได้มั้ง
เดินไม่ได้ไหมครับ
ได้
โอเคครับพี่แบงค์จอดรถก็ได้
ไป
หรือว่าจะรอนะเอ็ม
ก็ได้รอก็ได้แต่
เดี๋ยวรอกินพร้อมกันก็ได้ครับ ไม่งั้นเราน่าจะมาก่อน ถึงแล้วนะครับ อุ้ยสวย เท่เท่เลย
คนหน้าแดงทำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสู้คนสู้ใจจะนอนผิวพรรณรูปลักษณ์มันกับอยากซาแต่งาน
บัตรซื้อที่ไหนคะ
มองดอก
บัตรซื้อได้เลยครับ
ก็ต้องไม่
ลิงก์ข้างล่างนะครับ ทุกคนนะครับ ใครที่จะเข้ากลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ที่ปอกุ้งเผานะครับ ที่ไม่ได้มานะครับ
ตาแบบผมพบจะ
กด ลิงก์อยู่ข้างล่างที่ซันปักหมุดเอาไว้นะครับ ทุกคนที่ปักหมุดเอาไว้ข้างล่าง กดลิงก์และทักไปได้เลยนะครับ บัตร139 บาทนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ไฟสู้คนสู้
ส่วน
นา
ใครที่
มันกับ
จะมาชมหน้างานมาได้เลยนะครับ
ไม่ต้องนอนรอ
วันนี้เราม
ตัวดังก็ตามไม่คง
ีทีมงานของเรามาด้วยนะครับ
ร้อยสุด
เรามีทีมงานของเรามาด้วย
แบบผมพบจะได้เลยฉันคิดจะรักก็คอยเธอบอกผม
แต่ก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอยากให้มานะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆก็ กดลิงก์เข้ามารับชมกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะครับ เราจะทำให้เต็มที่สุดนอนน้อยแต่นอนนะ
ฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที
อันไหนคะ
เป็นได้แค่
ลิงก์ขึ้นไหมครับทุกคน
ของ
อยู่ข้างล่างครับพี่ซันปักหมุดไว้
ต้องการ
เตอร์การจ่ายให้ก่อน แกไม่เอาวิกเยอะมากไม่ใส่เลย
ที่ฉันรู้ว่าเธอมี
ได้กางเกงไปสี่ตัว
เดี๋ยวลงก่อนนะ เดี๋ยวซันโทรหาแม่ด้วย
ก็ยัง
ทุกคนครับเดี๋ยวซันโทรหาแม่ก่อนวันนี้แม่มาด้วย แม่พ่อมาด้วย
ซื้อบัตรนะคะเรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะ
ใค รที่จะซื้อก็ กดข้างล่างเลย เดี๋ยวผมไปนอนข้างในก่อนนะครับ เขามีห้องพักนอนได้
ไปนอนค่ะไปนอนเนาะ
เราก็ต้องนอนครับ
ไม่นอนค่ะ
ฉัน
ไม่ได้นอน ทุกคนครับ อย่าลืมนะครับกดลิงก์ล่างนะครับ คืนนี้มาเจอกันในไลฟ์กลุ่มปิด ใครมาหน้างานก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ เจอนะ